ขอบคุณพี่เกและพี่ปาด้วยนะ ที่แบบทุกงานเล่ย
ใช
งานใหญ่ๆ งานพรมแดงงานแล้วก็แล้วแต่ทุกคนไว้ใจมั่นใจแล้วก็เชื่อใจเลือก Finale Wedding Studio ครับ
ไม่ใช่เฉพาะ red carpet เท่านั้นนะคะ
อืม
ขอบอกเลยว่าเจ้าสาวเอาง่ายๆ คนในวงการไม่ว่าจะเป็นเซเลบหรือดาราให้ความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ยหรือการ organize เอ่ยพี่ปาฟินาเล่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแม้กระทั่งดิฉัน ไปเดินงานเล็กๆ กลายเป็นโอ้โห
ใครเหยียบตีนเหรอคะ
เดินเข้าไปคนในงานทำเงี้ย
อ๋อ
กลัวเสียงดังไง
แล้วก็ อู้ อ๋อไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวพี่สังเกตเพราะมันสวยมากคุณขา เพราะว่าทุกอย่างวัตถุดิบที่ใช้
ค่ะ
มันดีเลิศประเสริฐ ถ้าไม่เต็มร้อยฟินาเล่ไม่ทำ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะอุ้ยัตายยังครับอยู่เหรอหล่อนนะ
บ สวัสดีครับ
ไม่ครับแล้วรุ่นนี้เราอะค่ะแล้ว เพราะว่าเราหลวมแล้ว แล้วมาที่นี่ขอบอกเลยสถานที่โอโถงยิ่งใหญ่แบบนี้ทุกอย่างมันหลวมไปหมดแล้วล่ะค่ะคุณขาหลวมตัวเข้ามาแล้วแบบหลวมตัวแบบถูกที่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถูกพบกับเราสองคนนะคะ
ค่ะกับรายการ
นางฟ้า
นางสวรรค์ก็ปุ๋ยลุยทุกที่นะคะพระเพื่อน
พระแพง
สองคนนะคะ แรงกว่า 5G ดีกว่าที่คุณคิดค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาส่งงานนะคะอันนี้เราเย็บมาจากที่บ้านแล้วซึ่งเป็นงานปกตินะเป็นงานเสริม
ค่ะ ไม่เอาไม่เอาเราอย่าต้าเซิน ต้าเซินแปลว่าตอแหล
จับได้นะคะเป็นไงครับพี่ปุ๋ยมาร้านนี้
อันนี้ขอบอกเลยชื่นชมมากและชื่นชอบมากเป็นผลงานของฟินาเร่พี่ปาฟินาเร่อันนี้ผ้าสะพับเขาเรียกผ้าสะพับหรือผ้า
อืม ใช่ ใช่
สบายสบายสบาย
สบายจักรพรรดิ
โอ้โหนี่ของเจ้านางเลยนะคุณขาคุณดูอ่ะ
อืม
สังเกตนะคะอันดับแรกเลยไม่มีที่ติดทำไมปุ๋ยถึงจับแล้วไม่ปล่อยไม่วางเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณขาคงไม่มีที่ไหนแล้วนะคะลงทุนขนาดนี้อ่ะนี่
อืม อืม
ปูผ้าที่ด้านหลังด้วยผ้าไหมค่ะสีตะกอบ้านครัวค่ะและคุณดูสิคะผ้าไหมแบบเนี้ยอ่ะคุณดูเนี่ย ไม่ย่นไม่ยับนี่ขนาดเก็บไว้ไม่ต้องรีดเพราะว่าอะไรคุณขาอันนี้งานปักถ้าเกิดคุณรีดมันจะเป็นรอยริ้วเป็นอะไรแล้วมันจะยับแต่นี้ไม่ต้องรีดเลยมันเรียบมันเนียนมันโอ้โหมันเลิศนะ
ใช่ค่ะ
ขอพูดคำเดียวว่ามันเลิศและดูอ่ะดูงานปัก
นี่มึงมาคนเดียวเหรอ
<laughs> งานปักยังไงพี่โก้พูดพี่โก้พูด เคลียร์สิงานปักเขาเป็นไง
อ๋อความรู้เรื่องปักไม่รู้แต่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะมาเลือกชุดต้องมาที่ฟินาเล่เดี๋ยวเราสองคนอ่ะเราจะไปเป็นพิธีกร
ใช่
งานลอยกระทงด้วยกัน
ใช่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนโปรโมทไปเลย
ดัง ที่อัมพวาชูชัยบุรีศรีอัมพวาดังนั้นนะก็ต้องมาเลือกชุดกันนิดนึง
อัมพวา อือฮึ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันคืนเดือนเพ็ญแล้วสองคนต้องออกหากิน
ใช่ ใช่เลย
เพ็ญเดือนมา <laughs> เพ็ญเดือน12วันลอยกระทงนะคะกระเทยก็ต้องออกหากินวันนั้นก็จะไปเป็น
ใครเป็นกระเทย
ฮะ
ใครเป็นกระเทย
เอาฉันก็ได้
ผู้หญิง
เอาเหรอ <laughs>
อ่ะก็เป็นว่านะครับขอบคุณพี่เกและพี่ปาด้วยนะที่แบบทุกงานเล่ยงานใหญ่ๆงานพรมแดงงานอะไรก็แล้วแต่ทุกคนไว้ใจมั่นใจแล้วก็เชื่อใจเลือก
ใช
Finale Wedding Studio ครับ
ไม่ใช่เฉพาะ red carpet เท่านั้นนะคะขอบอกเลยว่าเจ้าสาวเอาง่ายๆคนในวงการไม่ว่าจะเป็นเซเลบหรือดาราให้ความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ยหรือการ
อืม
organize เอ่ยพี่ปาฟินาเล่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแม้กระทั่งดิฉันไปเดินงานเล็กๆกลายเป็นโอ้โห
ใครเหยียบตีนเหรอคะ
เดินเข้าไปคนในงานทำเงี้ย
อ๋อ
กลัวเสียงดังไง
แล้วก็ อู้ อ๋อไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวผิดสังเกตเพราะมันสวยมากคุณขาเพราะว่าทุกอย่างวัตถุดิบที่ใช้
จ้ะ
มันดีเลิศประเสริฐถ้าไม่เต็มร้อยฟินาเล่ไม่ทำไม่ว่าจะเป็นคริสตัลเอ่ยเลื่อมเอ่ยที่ทำยังไงก็ไม่ลอกไม่ดำขยำขยี้ก็ไม่ยับค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ยังไงก็แวะมานะคะอยากได้ชุดดีๆก็
ค่ะ
Finale Wedding Studio
ง่ายๆค่ะกดเข้าไปนะคะแล้ว search ปักหมุดได้เลยที่ปาฟินาเล่เข้ามาลาดพร้าว112เจอกันแน่ๆค่ะ
ที่ไทยใจอยู่ที่เธอว่ะ พี่ปุ๋ยเราบอกเจอเมื่อไหร่เขาบอกเจออยู่ที่ไทย ใจอยู่ที่เธอ
อุ้ยอย่าไหว้เมียเป็นบาปนะ
อ๋อ
อย่าว่าเมีย
คือคนไทยเขาถือต้องให้เมียเป็นคนไหว้
ใช่ไหว้เชิญไหว้
กรุณาอย่านี่น้องมาร์คแล้วน้องอะไรนะ
โมก ฮะ ไม่กับโมกไงเขาเป็นเพื่อนกัน ม้ากับโมก
โอเคแล้วเราล่ะ
บัว
บัวกับบัวเหรอ
บัวกับบัวเราคือใครล่ะพระเพื่อน
พระแพง
เธอคือพระเพื่อน
พระแพง
เอาใหม่
ฉันนะพระเพื่อนเธอพระ
เธอพระเพื่อนเนี่ยพระเพื่อนว่าไง
ก็ฉันเรียกเธอพระแพงแล้วไง
เพราะเราจัดรายการอะไรอยู่
นางฟ้านางสวรรค์
นางสวรรค์ค่ะ
พบกับโก้ปุ๋ยนะคะพระเพื่อนพระแพงแรงกว่า
ใช่ค่ะ
5G ดีกว่าที่คุณคิดฉะนั้นแล้วพิชิตใจชายแถวแถวนี้แล้วค่ะ
ได้ค่ะเจอกันที่เสาต้นแบบว่าขนุนนะคะ
ต้นขนุนไม่ใช่เสา
เขาบอกว่าเสียงนุ่มเชียวนะคะใจ ใจใจอ่ะใจใจอ๋อ
ใจใจเหรอ
ใช่ เราก็ต้องเสียงนุ่มสิคะถ้าเราคุยกับคุณยายก็อ่ะคุณยายชักช้าไปลองชุดที่เสร็จจะกลับแล้วเหรอจ๊ะ จะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอจ๊ะ เป็นไงบ้างเจอพี่สวยนะตรงนี้
นางงามประกวดล้านเวทียังสู้ที่นี่ไม่ได้กับคริสตัลของป่าฟินาเล่ที่สั่งพิเศษค่ะไหมใจใจจบไหมขอบอกใจใจดูอ่ะดูนี่ลาดพร้าว112ตรงมาปุ๊บสุดซอยปุ๊บเข้าโครงการเลยนะคะพี่ปาขา
โครงการบ้านบดินทร์พิเศษ
ยัง 112 สุดซอยเลี้ยวขวาตรงไปสุดซอยเลี้ยวขวาอีกแล้วเข้าหมู่บ้าน ก็
หมู่บ้าน
พูดง่ายๆเดี๋ยวนี้เขามี Google Map แล้วกดแค่ Finale Wedding Studio ก็มาถูกแล้ว
โอ้โห มันง่ายมาก จะหาแบบว่าง่ายมาก
ฉันพูดง่ายๆนะแถวบดินทร์เดชา
ใช่
จบ
อยู่ใกล้ๆมาเมซองเลิศเลอ perfect ไม่มีที่ไหนแบบนี้คุณขาขอบอกเลยว่า
เลิศ สวยมากค่ะ
นะฮะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ใช่ปลาไม่แน่จริงปลาไม่ทำ
ใช่ ใช่เพราะถ้าเกิดเป็นของที่อื่นร้านอื่นจะเรียกว่า
ของ ปลอม
ตายแล้วตายแล้ว เลิก
นะคะตะกี้นี้สีพื้นมันเป็นออกสีครามๆใช่ไหมสีครามแต่อันนี้สีเงิน
ใส่ไปแล้วนะ เมมอะเสียบลงคอม
ถ้าสีเงินและถ้าคริสตัลไม่ดีจริงมันจะขึ้นแบบนี้ไหมจะขึ้นแสงไฟแบบนี้ไหมอ่ะคุณดู
ด่วนเลย ด่วนเลยนะเปิดเขียนว่าฟ้าใส
ราวประหนึ่งว่าเพชรนะฮะเพชรอันนี้ขอบอกเลยว่าราวประหนึ่งว่าเป็นเพชรที่แบบว่า arrow cut เหลี่ยม Russian เลยทีเดียวคุณดูแล้วมันวุบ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 
Heart and Arrow ใช่ไหมคะ
Heart and arrow เลยค่ะฉะนั้นแล้วคุณดูอ่ะคุณดูประกายวิบวับวิบวับใส่ไปแล้วไม่มีใครอายใคร
เขาบอกว่าเพชรเนี่ยมีความคงทนนะคะแข็งที่สุดเราลองกรีดหน้าพี่ปุ๋ยดูนะคะ
ใช่ น่าจะทนน่าจะทนกว่า
หน้าทนกว่าอาชีพพี่ปุ๋ยอยู่ไหนอะมาแล้ว
นี่เลยมาลอง
ไหนลูก
อาใส่มา
ขออนุญาตฟ้าหม่นทำหน้าที่กันนะคะ
อุ้ยใครลืมมือถือไว้ตรงเนี้ย